สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำถุงครอบขานะคะ ถุงครอบขาแบบนี้ค่ะ กันน้ำกันเชื้อโรคก็ได้นะคะ วันนี้พี่ตุ๊กจะทำไปบริจาคให้โรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ ถุงพลาสติกนะคะ เราก็ใช้ขนาดประมาณ สิบหกคูณยี่สิบหก นิ้วนะคะ ปากถุงแล้วก็หนีบตรงนี้ไว้ค่ะ เราจะมาเจาะปากถุงไว้สำหรับที่จะร้อยร้อยยางยืดนะคะ เราก็ตัดกรรไกรอะค่ะ ตัด ประมาณนี้กะเอานะคะ ตัดไล่ขึ้นไปค่ะ ประมาณสักนิ้วหนึ่ง เนี่ยค่ะ กะเอาได้นะคะ นี่ก็เจาะปากถุงเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะ ไล่ไปถึงอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ อันนี้คือปากถุง พอตัดปากถุงเรียบร้อยนะคะ ตัดรอบๆปากถุงเรียบร้อย เราก็จะตัดยางยืดเนี่ยค่ะ เส้นละสิบหกนิ้วนะคะ เส้นละสิบหกนิ้ว แล้วก็ ใช้ตะเกียบเนี่ยค่ะ ดัน ดันยางยืดเข้าไปในร่องเนี่ยค่ะ ทีละร่อง ทีละร่อง ทีละร่องจนสุดเลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าหมาไม่พอใจเราก็ใช้ตะเกียบดัน ดัน ดันรูเพิ่มได้นะคะ ทำง่ายๆเองค่ะ พอทำเสร็จมันก็จะหน้าตาแบบนี้ พอเสร็จแล้วเราก็ ขมวดปมแค่นี้ค่ะ ขมวดปมให้ให้เรียบร้อยเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเสร็จแล้ว จะได้ถุงครอบขานะคะ อันนี้คือถุงครอบขาจากถุงพลาสติกใสคุณภาพดีนะคะ จากถุง สิบหกคูณยี่สิบหก นิ้วนะคะ ซื้อมาจากห้างเมื่อวานนะคะ ทำง่ายๆอะค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็นำไปบริจาคให้โรงพยาบาลให้คุณหมอพยาบาลใช้ หรือว่าเราเก็บไว้ใช้เองบ้างก็ได้ค่ะ ใช้กันเชื้อโรค เวลาเราไปไหนหรือว่าเวลามันเปียกๆนะคะ ใส่ ใส่ข้างในอีกทีนึงรองเท้าก็ได้ค่ะ หรือใส่นอกรองเท้าก็ได้เหมือนกัน ต้องระวังลื่นนิดนึงนะคะ ถุงนี้นะคะ ถุงครอบขาเนี่ยเราจะใช้แล้วทิ้งนะคะ ใช้ป้องกันเชื้อโรคใช้แล้วทิ้งกันเปียกชื้น อันนี้เราสามารถทำทำวิธีแบบเร่งด่วนได้นะคะ โดยใช้ถุง สิบหกคูณยี่สิบหก นิ้วเนี่ยแหละค่ะ ใช้หนังสติ๊กรัดนะคะ โรงพยาบาลที่แฟนพี่ตุ๊กทำงานอยู่เขาก็ใช้แบบนี้เหมือนกัน คือมีหนังสติ๊กวงใหญ่นะคะ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกเนี่ย ครอบขาเขาจะใส่ในชุดของ พี พี อี นะคะ ชุดชุดชุดใหญ่ในการทำงานเนี่ย เขาจะใส่ข้างใน บางโรงพยาบาลก็ใส่ข้างนอกนะคะ ก็แล้วแต่จะนำไปใช้อะวิธีง่ายๆ ก็คือใช้หนังสติ๊กรัด วิธีที่มัน ยุ่งยากนิดนึงก็จะใช้เป็นยางยืดนะก็สะดวกเหมือนกันค่ะ ใช้ได้ง่ายๆเหมือนกัน ทำเสร็จแล้วค่ะ เตรียมส่งไปบริจาคค่ะ